ช่วง ลูกรักแพ้นมวัว ประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น สนับสนุนโดย ไอโซมิลพลัส แอดวานซ์ อาหารสูตรโปรตีนถั่วเหลืองสำหรับเด็กที่มีระบบย่อยผิดปกติและแพ้นมวัว ผลิตภัณฑ์ที่แพทย์และเภสัชกรแนะนำ คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแพ้นมวัวและกำลังกังวลใจอยู่นั้น วันนี้เรามีประสบการณ์ตรงจากครอบครัวนายแพทย์พรเทพกับแพทย์หญิงรังรักสวนดอก กุมารแพทย์ที่ลูกสาวของคุณหมอมีอาการแพ้นมวัวมาฝากค่ะ
อาการแพ้นมวัวสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะลูกคนเล็กของคุณหมอก็มีอาการแพ้นมวัวเช่นเดียวกัน
อาการแสดงมักจะมี สาม ระบบนะฮะก็คือเรื่องของทางผิวหนังมีเรื่องของผื่น ทางเดินอาหารก็จะเป็นเรื่องแหวะง่าย มีปวดท้องถ่ายเหลว ผิดปกตินะฮะเรื่องทางเดินหายใจก็จะเป็นเหมือนหวัดเรื้อรังนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกแพ้นมวัวแล้วเราควรให้ลูกดื่มนมแม่ และถ้านมแม่ไม่พอก็ดื่มนมสูตรพิเศษสำหรับเด็กที่แพ้นมวัว และอย่าลืมหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนประกอบของนมวัวด้วยนะคะ
ปรึกษาปัญหาลูกรักแพ้นมวัวฟรีที่ AbbottCare ศูนย์สอง สองห้าสอง สองสี่สี่แปด